ก็ขอเจริญพร ท่านสาธุชนพุทธบริษัท ที่วันนี้ได้มีโอกาสเรามาฟังธรรมในหัวข้อตรงที่ว่า นรกสวรรค์เนี่ย มันมีจริงหรือไม่ สิ่งหนึ่งเนี่ยที่อยากจะกล่าวบอกแก่ญาติโยมทั้งหลายกับวัยรุ่นทั้งหลายที่ไม่มีความเชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษทั้งหลาย อาตมาถามว่า สิ่งที่เราทำไม่ดีไว้เนี่ย ถามว่าเราลืมได้ไหม เราไม่มีใครสามารถลืมได้เลย นะเราโกหกใครไว้ทำไม่ดีไม่งามไว้อะไรไว้เนี่ยบางครั้งเนี่ย การทำในสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายเนี่ย ทำเลวจนเรียกว่าไม่สามารถจะจดจำได้เพราะมันลืม นะ ด้วยเหตุปัจจัยทั้งหลายเหล่านี้เนี่ย การโกหกพกลมผู้อื่นบ่อยๆนะจึงกลายเป็นการโกหกตัวเองเพราะด้วยเหตุที่ว่าตัวเองนั้นโกหกผู้อื่นจนตนเองนั้นเนี่ยลืมไปแล้ว นะ นี่ก็คือเหตุปัจจัยหนึ่งนะแล้วด้วย ขนบธรรมเนียมและวัฒนธรรมทั้งหลาย นะแล้วในหลักศาสนาของพุทธศาสนาเหล่านั้นเนี่ย นะเด็กสมัยใหม่เนี่ย ขาดการที่เรียกว่าจะเข้ามาศึกษาหรือเรียนรู้เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่น่าเบื่อนั่นเอง นะเพราะมองไม่เห็นคุณค่าของหลักธรรม นะ เด็กสมัยนี้เนี่ย นะเวลาบิดามารดาว่ากล่าวตักเตือนหรือครูบาอาจารย์ว่ากล่าวตักเตือนคำหนึ่งเนี่ย นะก็จะเถียงบิดามารดาเนี่ย เป็นร้อยคำพันคำ ไม่เกรงกลัวต่อบาป เถียงผู้หลักผู้ใหญ่ นะครูบาอาจารย์ด้วย นะ แล้วก็ไม่มีความเคารพนับถือด้วยเพราะว่าด้วยเหตุที่ว่าเถียงจนเรียกว่าเกิดความเคยชิน จนคิดว่าสิ่งที่ตนเองทำนั้นเนี่ยไม่เป็นบาป นะ ก็อยากให้ พุทธศาสนิกชนทั้งหลายแล้วก็เยาวชนทั้งหลาย ได้สดับรับฟังและรับรู้ไว้ด้วยว่าวิบากกรรมทั้งหลายนั้นเนี่ย มีจริง นะ ถ้ามีไม่จริงเนี่ย นะพุทธศาสนาคงยืนหยัดมาจน 2,000 กว่าปีนี้ไม่ได้ นะแล้วพุทธศาสนาเนี่ย ก็ยังก้าวไกลไปอีกมากมาย นะ ตรงนี้ก็ยังก้าวไกลไปอีกมาก ฉะนั้นเนี่ยก่อนที่จะไม่เชื่อในเรื่องบาปบุญคุณโทษ ก็ขอให้กลับเข้ามาพิจารณาดูก่อนว่าสิ่งที่ตนเองคิดสิ่งที่ตัวเองกระทำในสิ่งที่มันไม่ถูกต้องนั้นเนี่ย มันเป็นวิบากกรรมหรือเปล่า แล้วสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เนี่ย ในความที่ตัวเองไม่เชื่อเนี่ย ยามใดเมื่อไหร่ในโอกาสที่วันข้างหน้า ถ้าตัวเองเนี่ยมีครอบครัวเป็นของตัวเองมีลูกเต้า มีญาติพี่น้อง นะ โยมก็จะรู้เองแหละว่าวิบากกรรมมันย้อนสอน เพราะเราทำอะไรไม่ดีไว้อย่างไร เมื่อเรามีลูกมีเต้า นะมันมาย้อนสอนหมดเลย นะ เห็นมาเยอะ นะ แล้วสิ่งที่ อาตมาเนี่ยบอกกล่าวเนี่ยที่บอกว่าบาปบุญคุณโทษมีจริงเนี่ยเนื่องด้วยอาตมาเนี่ยได้ปฏิบัติแล้วก็สัมผัสมาได้ด้วยตัวเอง นะว่าการเวียนว่ายตายเกิดของมนุษย์นั้นเนี่ยเป็นเรื่องจริง แม้แต่วัดเกาะเกรียงแห่งนี้เนี่ย นะใครอยากจะมาสัมผัสบอกว่ามีไม่จริงก็ลองมาดู นะฮะ มาลองดูปฏิบัติดูเดี๋ยวโยมจะรู้เองว่า ไอ้สิ่งที่บอกว่า ไม่มีความเชื่อถือในเรื่องบาปบุญคุณโทษเนี่ย นะก็จะได้เข้าใจแล้วแหละว่าไอ้สิ่งที่ตัวเองกล่าวไว้เนี่ย นะ ว่าแต่ละสิ่งแต่ละอย่างเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องจริงเนี่ย นะเมื่อถ้าได้สัมผัสด้วยตัวเองแล้วเนี่ย นะ จะเข้าใจและรู้ได้เลยว่า สิ่งที่ตัวเองคิดว่ามีไม่จริงนั้นเนี่ย จะต้องยอมรับว่ามันมีจริงๆนะ เพราะว่าด้วยหลักธรรมทั้งหลายพุทธองค์เนี่ย ได้แยกแยะแล้วก็ให้โอกาส แก่พุทธศาสนิกชนทั้งหลายเนี่ย ไว้โดยตลอดนั่นเอง นะ ฉะนั้นแล้วการที่เราเป็นชาวพุทธ นะก่อนที่คิดว่าสวรรค์นรกมีไม่จริง ก็เราต้องศึกษาก่อนเรียนรู้ก่อน นะถ้าเราไม่สามารถเรียนรู้ก่อนศึกษาก่อน เรามาสรุปว่ามีไม่จริงเนี่ยด้วยตนเองเนี่ย อันนี้ก็เท่ากับตัวเรานั้นเนี่ย เปิดทางให้อบายภูมิทั้งหลายเนี่ย ต้องทำให้ตัวเองเนี่ยตกนรกหมกไหมเนี่ย ในอนาคตการเนี่ยนั้นได้อย่างแน่นอน ฉะนั้นวันนี้ก็ขอเตือนสติ นะว่าบาปบุญคุณโทษ นะแล้วหรือถ้าใครไม่เชื่อเรื่อง กุศลผลบุญทั้งหลาย นะก็ขอให้กลับไปคิดใหม่ นะเพราะว่า ศาสนาพุทธเนี่ยเป็นศาสนาเดียวในโลก นะ ที่กล่าวได้ว่า พระพุทธองค์เนี่ยนะ ได้สอนให้เราเนี่ยหลุดพ้นจากวัฏสงสารนี้ได้อย่างแท้จริง มีเพียงแค่ศาสนาพุทธเท่านั้นเอง นะ ก็ขอเจริญพร